ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับก็วันนี้รายการ Film Channel นำท่านผู้ชมมาพบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับงานถ่ายภาพกันอีกครั้งครับตามคำเรียกร้องนะครับ ซึ่งการถ่ายภาพนะครับก็มีอยู่หลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้จะแนะนำถ่ายภาพแบบมี foreground นะครับ การวางภาพให้มี foreground ในเฟรมนะครับเพื่อสร้างจุดสนใจให้กับผู้มองผู้พบเห็นนะครับ มีมิติความใกล้ไกลนะครับ มีจุดเด่นที่น่าสนใจเรียกว่า foreground ครับลักษณะการถ่ายก็คือ foreground อยู่ด้านหน้าเป็นรูปอะไรก็ได้ที่สามารถจะสร้างขึ้น หรือว่าเราหา location ที่มี foreground อยู่แล้ว แล้วก็ถ่ายไปที่แบบที่เราต้องการนะครับ เพื่อจะสร้างมิติใหม่เป็นมุมมองเป็นกรอบภาพ สร้างจุดสนใจให้เพิ่มขึ้น สามารถลงเฟซลงไลน์ลง IG ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามมากขึ้นครับ ในก่อนปีใหม่นี้ขอฝากเรื่องดีๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้ เอาแค่ที่เธอมีแค่นี้ได้เลย ใช่เลย